วันนี้เรามาทักทายกันตอนเย็นนะครับ ซึ่งผมก็เข้ามา ลอกกาบอ้อย นะครับ ก็มีเวลาว่างช่วงเย็นก็ได้มาลอกกาบอ้อยกันนิดหน่อย นะครับ ทีนี้ผมก็ ลอกมาถึงบริเวณนี้นะครับ จนสุดเขตแดน <laughs> สุดเขตแดนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะไปแปลงอื่นกันอีก นะครับ ทีนี้ก็ มา ถึงแปลงสุดท้ายนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูอะไรกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ จะ ให้เพื่อนๆดูการเปรียบเทียบนะครับ ก็คือความแตกต่าง ระหว่าง นะครับ อ้อยตอกับอ้อยปลูกใหม่นะครับ ซึ่ง มันห่างกันนะครับ ประมาณ 5 วันระหว่างที่ว่า เราตัดล้างกอนะครับ คือตัดอ้อยทำสาวไป แล้วก็ ขุดหลุมปลูกใหม่นะครับ ก็ห่างกันประมาณเนี่ยครับประมาณ 4-5 วัน นะครับ พอดีที่ตรงนี้นะครับก็คือผมเว้นไว้ ทั้งระยะทางเดินแล้วก็ระหว่างกอเนี่ย มันห่างเกินไปนะครับ ห่างเกินไปคือห่างกัน2 เมตรกว่า นะครับ ทางเดินก็ประมาณ2 เมตรครึ่งนะครับ ห่างกันมากนะครับ เพราะว่าตอนนั้นก็ มีพื้นที่เหลือ ก็เลยปลูกห่างๆกันนะครับ ทีนี้พอตัด ตอ แรกไปแล้วนะครับ ตัดทำสาวไป ผมก็ เลยว่าปลูกเสริมนะครับ ก็เพื่อไม่ให้มันห่างเกินไปก็ปลูกเสริม2ร่องนะครับ2แถว ปลูกเสริมระหว่างกอเดิมนะครับ แล้วก็ที่ปลูกใหม่ ทีนี้ผมจะให้เพื่อนๆดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างอ้อยที่ว่า เราตัดล้างกอไป นะครับ แล้วก็ ปลูกใหม่ นะครับ อายุเท่ากันนะครับ คือห่างกันแค่ 4-5 วัน แต่ทีนี้มาดูความแตกต่างนะครับ นี่ก็คือ อ้อยที่ว่าเราตัดทำสาวไปนะครับ ตอนนี้อายุ 6 เดือนนะครับ เนี่ยครับก็คืออ้อยอายุ 6 เดือน นะครับ อ้อยตอนะครับ เป็นอ้อยตอ อ้อยตัดล้างกอ เพราะว่าของผมแล้วส่วนมากก็คือผมจะตัดล้างกอนะครับ เพื่อป้องกัน อ้อยขึ้นโคนนะครับ ผมก็จะตัดล้างกอแล้วก็ทำสาวทุกครั้ง นะครับ ที่ตัด จะไม่ค่อยเว้นไว้นะครับ นอกจากความจำเป็นบางอย่าง แต่พอ ถึงเวลาผมก็จะตัดล้างกอทั้งหมดนะครับ นี่คืออ้อยอายุ 6 เดือนที่ตัดล้างกอไปนะครับ ทีนี้มาดูอ้อย 6 เดือนที่เราปลูกเสริมนะครับ นี่นะครับก็คือกอนี้นะครับนี่ที่เราปลูกเสริมนะครับ นี่6 เดือนนะครับเนี่ยมีอยู่แค่นี้นะครับ มีอยู่แค่นี้ นี่กอนี้นะครับนี่ผมเสริมตรงกลางเลยครับนี่ที่ปลูกเสริมปลูกใหม่เลย พอถัดมากอนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดล้างกออีกกอเดิมนะครับตัดทำสาวล้างกอนี่กอเดิม นะครับ แล้วมาขั้นกลางอีกครับอันนี้ผมปลูกขั้นกลาง ปลูกใหม่ ก็มีอยู่2ต้นครับ เนี่ยมีอยู่2ต้น ปลูกหนึ่งท่อน2ตาก็มีอยู่สองต้นแค่นี้นะครับเหมือนกับกอแรกนะครับก็ปลูก1ต้น1ท่อนก็มี2ตาเหมือนกัน นะครับ นี่กอนี้ แล้วมานี่กอเดิมครับ กอเดิม <laughs> นี่กอเดิม นะครับที่ตัดทำสาวแล้วมากอนี้อีกครับ ผมก็ มัน คือมาปลูกเสริมตรงกลางหมดเลยนะครับก็ห่างกันประมาณ1 เมตร นี่ที่ปลูกใหม่นะครับมีอยู่3ต้นของเดิมแล้วก็เพิ่งขึ้นหน่อมาต้นหนึ่งนะครับเนี่ยหน่อเพิ่งขึ้นมาต้นหนึ่ง นะครับ แล้วก็นี่กอเดิมครับผม ตัดล้างกอ แล้วก็มา กอปลูกใหม่อีกครับมีอยู่2ต้น นะครับ แล้วนี่ถัดมานี่ก็ เป็นกอเดิมครับท่าน <laughs> กอเดิมนะครับกอเดิมที่ตัดทำสาว แล้วก็นี่ที่กอปลูกใหม่อันนี้ดีขึ้นมานิดหนึ่งครับมีอยู่ 4-5 ต้น นะครับ 4-5 ต้น แล้วก็มาดูฝั่งนี้อีกครับ นี่แถวนี้ เริ่มตั้งแต่ อ้อยตอ นะครับนี่เริ่มตั้งแต่อ้อยตอ แล้วมาอ้อยปลูกใหม่นะครับ1ท่อน2ต้น2ตา2ต้น ส่วนนี้มันเพิ่งขึ้นเสริมมาแขนง1ต้นเอ้ยไม่ใช่แขนงหน่อ1ต้นเป็น3ต้นนะครับ นี่แล้วก็ความสูงได้อยู่แค่นี้นะครับ ได้อยู่แค่นี้ แล้วก็สลับตัดมาก็เป็นอ้อยตอเดิม แล้วก็มากอนี้อีกนะครับปลูกระหว่างกลางอีก นี่ครับเหลือต้นสมบูรณ์อยู่1ต้น แล้วก็2ต้นเนี่ย ก็คือโดนหนอนเจาะแล้วครับหนอนเจาะตายอันนี้ตายแน่นอนนะครับไม่เหลือ <laughs> หนอนเจาะไม่เหลือนะครับไม่โต ก็สรุปว่าเนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียวครับ และนี่กอ เดิม และนี่กอใหม่ ไอ้นี่ผมใส่2ท่อนนะครับ2ท่อนมีอยู่4ตาก็ขึ้นมา4ต้น แล้วก็มันอยู่แบบนี้นะครับแค่นี้ อยู่แค่นี้อยู่6เดือนแล้วนะครับ อยู่แค่นี้6เดือน เดี๋ยวดูอีกกอหนึ่ง อันนี้กอเดิม เนี่ยครับนี่กอนี้ก็คือ1ท่อน2ตาก็มีอยู่2ต้นแค่นี้นะครับ ส่วนนี้ก็กอเดิมที่ตัดล้างกอ นะครับผมก็ปลูกแค่2แถวนะครับ2แถว2แถว ก็คือเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ ทีแรกๆผมก็ไม่นึกเหมือนกันคือธรรมดาแล้วถ้าสมมติว่าเรา มาปลูกเสริมทีหลังเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า มาปลูกเสริมระหว่างกออื่นที่ว่ามันโตแล้ว อ้อยที่ปลูกเสริมใหม่มันจะไม่โต นะครับเพราะว่าโดน กออื่นบังนะครับบังไม่โดนแสงแดดอะไรมันก็ไม่โต แต่ที่ผมมาปลูกเสริมเนี่ย ผมก็คิดว่ามันจะโตนะครับเพราะว่า คือกอเดิมที่เป็นอ้อยตอเนี่ยผมตัดเกลี้ยงเลยคือไม่เหลือแม้แต่ต้นเดียว แล้วตอนที่ว่า ปลูกกอใหม่นะครับ ตอนที่ปลูกกอใหม่เนี่ย คือไอ้ตอที่ตัดเนี่ยมันยังไม่ได้โผล่มาจากดินนะครับ ก็ตัดไป 4-5 วันมันก็ไม่ทันได้โผล่ผมก็เลยคิดว่า พอมาปลูกเสริมแบบเนี้ย มันก็จะโตทันกันนะครับนึกว่ามันจะขึ้นพร้อมๆกัน แต่สรุปแล้วว่า ไอ้อ้อยที่ปลูกใหม่นะครับกว่ามันจะ แตกตามากว่ามันจะโตมานะครับ มันจะช้า กว่าอ้อยตอคือหลายสิบเท่าตัวนะครับ คืออ้อยตอพอเราตัด ล้างกอไปแล้วตัดทำสาวไปแล้วนะครับอาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะเริ่มโผล่มาเนี่ยพอเริ่มโผล่มาแต่พอมันโผล่มาจากดินแล้วนะครับก็คือมันจะโตเร็วแล้วก็พุ่ง พุ่งหมดเลยนะครับคือพุ่งโต นะครับคือแต่ละกอเนี่ยมันจะพุ่งโตเร็วมาก พอมันโตเร็วนะครับ ก็เลยทำให้ บังแสงอ้อยที่ปลูกใหม่นะครับ มันจะบังแสงอ้อยที่ปลูกใหม่ อ้อยที่ปลูกใหม่ก็ไม่ได้รับแสงแดด นะครับก็ทำให้มัน ไม่โตเลยคือล้างไปเลยนะครับ นี่คือ ประสบการณ์อีกแบบหนึ่งนะครับที่ เนี่ยก็ได้มาเจอเหมือนกันนะครับก็เลยจะได้รู้ไว้ว่า ถ้าเราปลูกเสริม โดยที่ว่าใกล้กับตอเดิม นะครับมันก็เสี่ยงเหมือนกัน นะครับเพราะว่าอ้อยตอมัน พอมันโผล่มาจากดินแล้วนะครับก็คือมันจะพุ่งมันจะโตเร็วมากไงครับคือมันพุ่งเลยมันยั้งไม่อยู่ แต่ทีนี้ไอ้อ้อยปลูกใหม่เนี่ยกว่าหน่อเขาจะงอกกว่ารากเขาจะเดิน นะครับ ก็ มันก็จะช้ากว่าพอมันโผล่มาจากดินก็ นะครับมันก็โดนบังแสงแดดโดนบังแสงแดดก็ทำให้ไม่โตเลยนะครับเหมือนกันทุกกอเลยนะครับเพื่อนๆครับเนี่ยครับคือสภาพ นี่คือบทเรียนนะครับ บทเรียน ถ้าเพื่อนๆจะปลูกเสริม เนี่ยก็ ไม่ มันก็ยากหน่อย นะครับก็คือถ้าให้ดีก็ ปลูกเป็นรุ่นๆไปครับปลูกเป็นรุ่นๆไปโดยที่ว่า เราก็คิดระยะห่างของกอไว้ให้ดี นะครับ ว่าเราจะปลูกกี่เม็ด1 เม็ดเม็ดครึ่งหรือ2 เม็ด โดยที่ว่าไม่ต้องมาปลูกเสริมทีหลังแล้วนะครับ ถ้ามาปลูกเสริมทีหลังก็ ไม่ได้ผลนะครับนี่ผมก็ แค่2แถวนี้นะครับที่ปลูกเสริมเพราะมันห่างกันมาก ส่วนฝั่งโน้นก็ไม่ได้ปลูกเสริมอะไรมันก็อยู่ปกตินะครับก็คือเป็นอ้อยตอปกติไม่ได้ปลูกเสริมอะไร เนี่ยครับก็คือถ้าไม่ได้มาปลูกเสริมแบบนี้เราก็ไม่รู้นะครับก็คือ ประสบการณ์บางอย่างก็ต้องเจอของจริงนะครับ ต้องเจอของจริงถึงจะรู้ <laughs> ไม่เจอของจริงไม่รู้คือผมก็ไม่นึกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันห่างกันแค่ 4-5 วันนะครับห่างแค่4 วันก็คิดว่ายังไงก็อ้อยปลูกใหม่มันก็น่า จะไล่ทันกันกับอ้อยตอนะครับ แต่ว่ามันผิดคาด ตรงที่ อ้อยตอมันพุ่งเร็วแล้วก็จนบังอ้อยปลูกใหม่ทั้งหมดเลย มันบังหมดเลยนะครับบังหมดเลยไม่โตเนี่ยครับ หลงเหลงหลงเหลง มีอยู่แค่นี้นะครับ นะครับก็ถือว่ามาถ่ายทำแล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ เพื่อนๆได้ดูได้ฟังกันนะครับเพราะว่าบางอย่างเนี่ย ถ้าเราไม่เจอด้วยตัวเองไม่มีประสบการณ์ด้วยตัวเองเนี่ยเราก็จะไม่รู้ ไอ้นี้ผมก็ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ ดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อ ประดับความรู้นะครับเพื่อ มีประโยชน์กันบ้าง นะครับเพราะว่า บางครั้งเนี่ยเหมือนอย่างคลิปแต่ละคลิปส่วนมากแล้วที่ ผมจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูก็คือส่วนมากแล้วก็จะเป็นการ เล่าประสบการณ์นะครับเล่าประสบการณ์ที่ผ่านมา และตอนที่ว่าทำอยู่นะครับก็จะไม่มีวิชาการอะไรต่างๆนะครับ เราก็พูดคุยกันแบบบ้านๆนะครับพูดคุยกันแบบ ไม่มีวิชาการเจือปนนะครับเอาสิ่งประสบการณ์ที่เจอมาก็ มาเล่าสู่กันฟัง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์อีกแบบหนึ่ง นะครับเนี่ย <laughs> ต่อไปต้นนี้ไม่รู้จะตายหรือเปล่านะครับกว่าเราจะตัดอ้อยตอนะครับเพราะอีกประมาณ3 เดือน อ้อยตอถึงจะตัดได้มันก็โตไปเรื่อยๆ พอโตไปเรื่อยๆต้น เนี่ยที่เราปลูกเสริมก็อาจจะไม่โตหรืออาจจะตายไปเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันโดนบังแสง นะครับ เนี่ยนะครับก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังให้เพื่อนๆได้ รับรู้กันนะครับ บางครั้งก็ อาจจะมีประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เอาละครับก็ แค่นี้กันก่อนนะครับ ก็ใกล้จะค่ำกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้าน ก็มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ